วัดกันไปเลยเนาะครับงวดนี้เนาะ
วัดกันไปเลย
ย้ำมันบ่
ภาษาคนไปตัดนั่น 75 57 หนีอีก
มันไปถือเลขปู่ 578 ได้นั่น
ถืก แต่ว่าตัดเจ็ด แต่ว่าลงไว้แล้วเด้อล่ะ
57 นั่นบ่
ลงไว้แล้ว
โอ้ กันไว้
กันไว้อยู่ แต่หางตัดเจ็ด ตัดเจ็ด เพราะว่ามันเข้าอยู่นี่
ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับผมนี่แหละครับ ส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็อยู่ที่วัดปู่ 578 เนาะครับผม เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับผม
ใหม่ล่าสุดมานี่ค่ะเนี่ย
เก็บเห็ดในมือนี่ ว่าพาไปเก็บเห็ด เห็ดบด
ค่ะ
เห็ดบดออกอยู่นำขอน อยู่ใต้ขอนออก โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ สะอ่อน ซุ่มเป็นจีเป็นจีขึ้นมาซ้ำข้อมือนี่ ซุ่มดอกบานก็มีบานนี่ ซุ่มมันบานแล้วเปิงเครื่องเป็นเคียงซ้ำมือ ซ้ำฝ่ามือดอกเห็ดบด โอ้ย ปิดเอา เก็บเอา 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 ใส่ถุงยาม ทั้งนี้ก็เต็ม ทั้งนี้ก็เต็ม ก็เรียกว่าเก็บเห็ด 76 คันว่าเป็น 76 ก็เป็น 5775 มีเท่านี้
ค่ะ
ดับบนดับล่างให้ 24
บ่ได้ฟันหลายเด้ ฟันนิดหน่อย
ฟันได้เด้ปู่นั่น
ก็เลยว่าเลขนั่น
ตามนี้ล่ะ
สิบ่ได้อีกบ่
บางหันมัน W 59 เนาะ 9 กับ 9 เป็น 8 W เลย
แม่นค่ะ แม่น
มันนี่ 8 บวก 8 เป็น 16
ค่ะ
6 นี่ปู่ตัดไปเลย ถือคือถึงผิดคือผิด ตัด 6 ออกไปเลยเป็น 57 เก็บเห็ด เป็น 5775 เลขละลัง
เลขซองมาแล้วบ่ปู่ เลขซอง
เอาก็ยังว่าเลขคำนวณเนาะ
ซองเชียงใหม่มาแล้วบ่
นี่เด้
เอาที่งวดที่แล้วให้ตัวใด ให้สาม
2 กับ 3 งวดก่อน
2 กับ 3
เชียงใหม่นะเขา 50,000 เนี่ย
ค่ะ
นี่ดิ
โอ้
มันเขียนไว้อยู่นี่
ค่ะ เลขซองเชียงใหม่ติ ปู่แล้วมาจับคู่กันบ่
บ่มีเท่านี้ ให้เลขมาเท่านี้
โอ้ ค่ะ
เลขปู่ 578 เนาะ ก็ 481 วิ่ง 4 บน
ค่ะ
เลข
มีสองตัว บ่ไปนำกันเด้ ต้องเบิ่งอยู่นี่ ตามงวดแล้ว
7
บ่ไปนำกัน
บ่มานำกัน
อาจารย์ว่าบ่ไป
เพราะว่าเลขนั่น
แต่ว่าผมว่าไป
มันก็ส้น 4 อยู่แล้วล่ะเลข
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่ามันสิไปแบบใดเด้อ ลองเบิ่งว่ามันสิไปแบบใด แต่ว่าหนูเห็นฝันเห็นผู้หญิงว่ามีสี่อยู่นะ
มันมีสี่ เลขมันมีสี่
แต่มันสิสี่หยัง
จังว่า มันก็ 41 มันก็เป็นได้ 1441 นี่อย่าไปถามหาตอนแรกตอนนี้นะ
เป็นหยัง
เออ วันวาเลนไทน์
โอ้ เอาให้ละก่อนหมู่ได้ 41 ติ เฮ็ดสูตรผิดเนาะค่ะ เออ
อาจารย์เพิ่นว่าบ่ไปนำกัน
อย่าขีดอย่าลืม
ค่ะ
อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าแบบนี้เด้อ อย่าลืมว่า
นั่น อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าหนีสูตรนี้เด้อเตี้ย
อย่าหนีสูตรนี้เด้อ
ค่ะ
ว่ามันไปนำกันแล้ว
ลองเบิ่ง เบิ่งค่ะท่านผู้ชม ว่ามันไปนำกันได้บ่ แต่ว่า
0 8 0 1
หวยซอง
2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ฟันไปเลยบนตัวเดียว
81โอ้ยซื้อนำปู่อยู่ดอกซั่น
มันก็ไปตัวนั้นมันไป
82 ตรงกันแล้ว
81 ไม่มีหนึ่ง
481
หน่วยไม่มีหนึ่ง
ห่วย
หนึ่ง
ได้รถคันใหม่ก็ได้รถคันนี้ล่ะ
หนึ่งไม่มีหน่วย
คันที่ได้
แม่นบ่
รถคันใหม่
ไม่มีหนึ่ง
แม่นบ่ นั่นล่ะตัวมันเด็ดของเจ้าบ่สัก
ไม่มีหน่วย หน่วยไม่มีหนึ่ง ไม่เคยผิด
แม่นบ่ มัน
4 5 6 7 9
ก็เลยใส่ 84 ติ
หน่วยบน
ใส่ 81 โลด
งวดก่อนก็ 3 กับ 2 อยู่นี่แม่นบ่ เฮียให้เบิ่งอัน ไปหลักร้อย 3
แม่นค่ะ แม่น
มานี่
ตีการันตี
4 สิไปหลักร้อย
4 ติ
4 สิไปหลักร้อยบน แต่ว่าคันให้ตัดเล่นนำ 48 บ่ได้ ให้เล่น 4114 8118 มีเท่านั้น ถ้าตัดเล่น
ค่ะ โอ้
วิ่งบนนี่วิ่ง 4 ไปเลย ตัวเดียว
สิวิ่งนำปู่ไปอยู่ดอก
นะ ถ้าจะวิ่ง 4 ในความคิดปู่นี่วิ่ง 4 วิ่ง 8 วิ่ง 1 บ่เสียเงิน
ค่ะ
ว่าบืนว่าผู้มีทุนเด้
ค่ะ
วิ่งตัวละพันนี่ก็บ่ขาดทุนแล้วนี่
ค่ะ
เกิดมันมาสามตัวเด้บาดนี่ จะบ่หยากักซากนะ
โอ้ รอบนี้สิหาเข้าสามตัวแตกเลยเนาะติ แต่ปู่มันบ่ให้หลายตัวเด้
พิเศษอยู่ได้งวดนี้
แม่นอยู่
พิเศษจากปู่ 578
เลขคำนวณ เลขอันนั้นบ่ได้
ค่ะ
ได้แต่เลขคำนวณเอา
ค่ะ หวยซอง 50,000 เสี่ยงใหม่ 4 ตัวเดียวติปู่ 4 ตัวเดียวติ
4 ตัวเดียวบน
ค่ะ
624
ค่ะ
ตุ้มเป๊ะ
เพิ่นมาบ่มานำกันเด้พ่อศักดิ์
มา มา มา
เพิ่นมาบ่มานำกันเด้
แห้งแล้ว มันสิไปหยัง
แห้งแล้วแม่นบ่
4224 มันบ่มานำกัน
นั่น นั่น นั่น
นี่มันดับอยู่พี่
นั่นเด้ปู่
เอ้ย ดับพี่บ่
นั่น
ดับอยู่พี่
อันนั้นสูตรดับค่ะท่านผู้ชม
ใช่ล่ะ โอ้ นี่
นั่น เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้ เจ้าแฮ่งแต่ตัดได้ง่ายเด้บ่ศักดิ์ เจ้าแฮ่งสิตัดได้ง่ายเด้
เจ้าจังถ้าเบิ่งเลขข่อยตัดอยู่นี่ มันสิถืกบ่
นั่น
ที่ข่อยดับไว้นี่ จังถ้าเบิ่งเลขออกมา มันสิมีบ่นี่ ดับบนดับล่างนี่ 24 ชุดนี่
ค่ะ เออ
งวดก่อนก็บ่มีจักตัว เห็นบ่นี่
ครับ ครับ ครับ
เห็นบ่ บ่มีจักตัวเลยนี่ 30 บ่มีเด้นี่ เห็นบ่ มันดับ 08 มันก็บ่มีนี่ มันออก 08 บนล่าง 30 มันบ่มี
ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสูตรดับงวดก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่มีจักตัวเลยเด้ อันนี้ก็สูตรใหม่สายฟ้า ให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้ในบรรทัดผู้มันอยากเบิ่งสูตรใหม่ มันหาตัดงบหน่อยเนาะ
เลขดับ
สำหรับคนงบหน่อยเลขดับปู่ 578
บนล่าง
ถ้ามันมีอยู่นี่ก็พิจารณาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ดับบนล่างออก58
ปีหนึ่งผิดหนึ่งครั้งแม่งสำหรับเลขดับของปูนี่เพิ่นเฮ็ดมานี่
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เพิ่นว่าปล่อยรอบนี่ เป็นหยังมันเล่นยากบ่
เลขพอสักว่ามีหนึ่งเนาะ
ดับ ไม่มีหนึ่งหนึ่ง
แม่นบ่
หนึ่งมามี
ไม่มี
โอ้
เลขอาจารย์ก็
หนึ่ง
ไม่มีหนึ่ง
ไม่มีหนึ่ง
มีตารางบนบ่มี
หนึ่งไม่มี
โอ้ย
มีตาราง
เลขไม่มีหนึ่งบน
วันนี้ละปู่578ยังไงหลังพงาบเนี่ย
น่ะ <laughs>
<laughs> พอสักตัดดับเรียบร้อย
7 8 9
ตัดดับเลขพอสักตัดดับขึ้น
2 3
ค่ะ
เจอสูตรดับแต่ละคนเนาะ
4 5
แม่นค่ะ
เอายังว่าเลขล่าง
แม่นค่ะ
เลขล่างธรรมดา
0 8 8เม็ดเดียว
นั่นเห็นว่านี่คือพ่อศักดิ์
8เม็ดเดียว
8เม็ดเดียว
เอาหนีให้เอาหนีให้
เหลือ 8 กับ 9
เอาหนีให้ เหลือ8เม็ดเดียว
อ้าวก็จะ8อะไร8 2 8 3 9 2 9 3
8 2 8 3
จับคู่เลยเด็ดเด็ดแต่พ่อศักดิ์
ล่าง
8 2 8 3 9 2 9 3นั่นตัวนี้
ล้วนล้วน 8 2
ห่วย
2 8
มันเขาก็เลขดับ
8 3 3 8
เลี่ยนน่ะ เอออันนี้ได้อยู่ค่ะ
8 4 4 8
เอา
ห้อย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 
8 5
ก็ไล่ไปทุกแปดนั่นล่ะ
ไล่ทุกแปดไล่ทุกแปดล่างอย่างเดียว
แม่นค่ะ
อ้าว
ตัวแน่นตัวแน่นยังแต่ที่ตัวเดียว
อ้าว
ที่เน้นให้
ปู่578ดับไปแล้ว
พอสักเนาะ
กลับไปแล้ว
ดับไปแล้ว
อันนี้ เมื่อกี้ก็เป็น ซ่องเสียงไม่หาหมื่นกันแล้วมาตามกับปะทะกันกับเลขพอสักหลดนั่งวันนี้
ซ่องเชียงใหม่50,000
นะฮะ
อันนี้ล่างล่างล้วนล้วนล่างล้วนล้วน
แล้วก็เลขคำนวณ481เนาะ
ล่างล้วน
ค่ะ
ซ่องเชียงใหม่4กับ2มาตัวหนึ่ง
ล้วน
ค่ะ
ล่างล้วนล้วน
ล่างล้วนๆสำหรับ
8เม็ดเดียว
บ่ให้หลายตัวที่บ่สาเพิ่นก็ได้82 83 84 85เน้นๆ58 85
สี่ตัวสี่ตัวกลับตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
ว่างัน 2เม็ด
ไผ ไผจะเด็ดก็กันงวดนี้นี่ไผจะเด็ดก็กัน
ว่างัน2เม็ด
ไผจะหงายหลังไผจะไปนาไผจะเดินทาง
ไม่ต้องกลับ2 เม็ด
ไม่ต้องกลับ ไหนเอาบังดูสายฟ้า
2เม็ดไม่ต้องกลับ
ตัวใด
งวดก้อนนี่บ่ครับ
ซื้อบ่กลับตัว
แมน
โอ้อันนี้งวดก่อน
2เม็ดไม่ต้องกลับ
ตับแตก
03 กับ
ตับแตก
83ตับแตก
ตับแตก
อันนี้งวดที่แล้วก็ท่านผู้ชมคนนั้นไม่ต้องกลับแสดงว่าบ่ซักบ่ถือเนาะ
ไม่ต้องกลับ
โอ้เสียดายบ่แม่นว่าบ่ถือเด้เลขถึงจะบ่ได้เงิน
ถือกอยู่แต่ว่าคนน่ะบ่ถือก
เลข คนหนึ่งพ่อถือ
<laughs> เลขมันถือกอยู่แต่ว่าคนบ่ถือก
อันนี้บานี
เอาสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ
เพิ่นเลยกลับไว้ให้นำ
เอาแล้วที่นี่กลับแล้วกลับแล้วที่นี่
กลับไว้ให้นำเด้
เอา
กลับแล้ว
กันไว้เอื้อนเด้มันเสียดาย
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
มันถือมาหลายงวดรอบนี้ก็กันไว้
เอ ย
กันทางไว้จักหน่อยว่าซักกันว่า
งวดเก้า 22 2ดับพอ92 งวด36ดับ36คือ38
ค่ะ ออก 83
ซื้อ 38
37
37 ซื้อ 37 ออก 36 เลขดับ
งวดเมื่อกี้ซื้อ 03
ซื้อ 03
ออก
ออก 30
โอ้ย เอาไปเสียใจ
เมียเกือบบ่ให้เข้าบ้าน
เมียก็บ่ให้เข้าบ้านอีก จักมันเป็นจังได๋ ท่านผู้ชม ถืกหลายคือจังได๋
บ่แม่นหมาเห่าสวดสวดอยู่บ่ยามเมีย
หัวขวนกันแซวซะบาดนี้
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขล่างพ่อศักดิ์เนาะค่ะเนาะ ปะทะกับ
พ่อศักดิ์เนี่ย
หวยซองแล้วนะครับเนาะ
หวยซอง
ซองเชียงใหม่
50,000 เอา
เอาครับ สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกสองทางหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ
ตัว โอ้ย คักแล้ว
สำหรับเดือนสกาวก็สิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
57 เลขฝันเจ็บเห็ด 57 เลขสูตรคำนวณ 481 เพิ่นว่า